ค่อยๆไปครับอย่าใจร้อน
เขาคอมเมนต์มาว่าซุปเปอร์ยาวนี่
จ้ะ
เบิ่งแต่ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายว่าเบิ่งบ่ติ
มือนั่นติ
ดูกระจกดูแต่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่ดูเลยบ่ติ
มือนั่นเราถเราเหลียวเบิ่งแต่ข่อยล่ะเราเลยว่านั่น
มันเข่าเฉียงๆเลย แล้วก็เทิงไอ้
มัน
บอกให้เจแว่นมาทายทั้งหน้าครับ ข้าบอกเจแว่นอยู่
เราบ่ได้ดังใจเราเลย
รถก็เลย
เราบอกให้ไปทางหน้าข่อยก็เสียไปทางหลัง
ว่าคิดว่ามันสิเป็นไปติดหมองมันลงมัน หมองค่าเร็วกว่านั้น
สาขี้หย่อยๆมาซื่อๆเนาะ
เอา เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับการขับรถของคนทุกคนเลยนะครับ กระจกนี่มีสองฝั่งนะครับ กระจกมีสองฝั่ง ฝั่งที่เรามองเห็นถนัดที่สุดก็คือฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายนี่เราจะมองเห็นไม่ค่อยถนัดนะครับ
อู้
ก็คือมองเห็นได้น้อยกว่า ฝั่งขวานี่เราจะมองเห็นชัดกว่านะครับ ในบางพื้นที่ทำไมบางคนถึงบอกว่า ผมนี่ชอบดูแต่ฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายไม่ค่อยดู <coughs> ในเนื้องานบางงานครับผมจะไม่ค่อยดูจริงๆครับฝั่งโน้น ผมสิเบิ้งฝั่งนี่นะครับ ขันงานที่มันการถอยนี่ เป็นการถอยที่ เฮากาทางไว้แล้วนะครับเฮากาทางไว้แล้วเฮาสิเบิ้งแต่ขางนี่ไปน้ำห้อยเกาอย่างเดียวเลยนะครับขางนี่กับแม่นมาเบิ้งใหญ่ ฝั่งขวานี่แม่นมาเบิ้งเอา เน้นฝั่งซ้ายนี่ค่อยๆแม่นมาเบิ้งเอา แล้วฝั่งขวานี่เบิ้ง แต่ว่าทางที่เบิ้งทั้งซ้ายทั้งขวาครับเพราะว่ามันต้องแบ่ง
มันเล่นหน่อยมันทาง3 เมตรหนึ่งติ
ทางบดี
ทางหน่อยๆทาง ซอยไปหน้า
แต่ถามว่ามันพลาดไหมมันก็พลาดครับผมพลาดทุกคนนั่นแหละ
โอ้ยแต่ยางร่างเทียยังต่อขาเจ้าของอยู่ ก็มี
พลาดได้ทุกคนนั่นแหละ
แต่ยางอยู่ไว้ๆยังต่อขาเจ้าของก็มี
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าหม่องใดมันลมกันแน่ บางทีเฮาก็หลีกไปว่าสิไปเจอหม่องแก่น ไปเจอหม่องลมก็มี มัน
เจ้าจะเบียดไปทางเจ้าหลายเด้อเพราะว่ามันนั่น เบียดมาทางที่ ไปได้น้ำหมูบ่เนาะมันย่อยๆนี่เนาะ โอ้ บืนไปได้บ่ล่ะ บ่เกี่ย
รถไถมาพร้อม
ฮะ อันใดก็พ่อ
รถเกตมาพร้อมแล้ว
บ่แม่จ้ะ ผมเอาดินมาลงให้เพิ่นก่อน
มาเขาเจ้าเชื่อทาง
จ้ะ สิบ่ได้ใส่ซื่อนี่ติเนาะ ปืนมาบ่ได้มันต้องใช้รถไถเกต
เอาดินมาจะใส่เนี่ย
มาแต่อั่น ทางบ้านแม่พ่อ
มาตะไคร้
มาแต่ไกลอยู่
ว้าไป
<laughs> มาแต่กับ
นี่แหละมันมีปัญหา
ทางบ้าน ไกลอยู่นี่นะ
มันมีรถไถดันเนาะ
จ้ะ
รถไถดันต้น
รถไถเรามีเข้าบ้านแล้วติ
รถไถได้เข้าบ้านแล้วบ้าน แล้วรถไถมานำรถนี่มันก็เลยเข้าไปบ้าน
จ้ะ
ชาวบ้านเนี่ยรถไถ ถามย้อนรถไถ
จ้ะ
พระเจ้ามานำบ่ มาอยู่บ่
บ่ได้มาแล้ว มันอยู่ไกลเนาะบ่มีคนขับ <laughs>
ที่แรกมันก็สิทาดันละ
จ้ะ
อันนี้ว่ารถไถพระเจ้าสิมานำบ่
มันบืนมาบ่ได้ไกลแล้ว ดินทรายปาน กำพวงมาลัยเนี่ย กำพวงมาลัย เบิ่งพวงมาลัยแน่น่ะ พวงมาลัยมันบ่ตรงเลยน่ะ พวงมาลัย แรกก็บ่ได้ไปไกล จ้ะ ติดนิดเดียว ติดหน่อยๆนี่ล่ะ ใส่ล่ะ ไว้
ยาวเว้ย
ได้อยู่ดอกพ่อ
เดี๋ยวยังสร้างตรงนี้เกิดสร้างเนี่ย แล้วยังสร้างไปเหิน
พี่ส้มมาช่วยครับพี่ส้มมาช่วย นิดหน่อยๆก็บ่ติงเด้ขุดลงเรื่อยๆนะดินทราย
รู้แล้ว นั่งนั่งรถ ได้ เฮ้ยนั่งนั่งรถ
หลุดอยู่บ่
ของเขาเนี่ยนะ
<laughs> ติดไม่เยอะนะแต่ว่ามัน ไม่ขึ้น ร้อย ปูทางซะก่อน เก็บอุปกรณ์นะ ไปบ่ล่ะทางนั้น มาสามคัน เบียดมาทางนี้ เบียดมาทางพี้ ดำหมดกองเลยบ่จ้า หรือเทราด เทราดหรือดำหมดกอง เทราดเลยก็ได้ เอา โอ้ สายไฟ สายไฟ <laughs> เอาลงก่อน มันสิของ เอาลงก่อน สายไฟนะ สายไฟ มันเสมาทางนี้เนาะ หักไปทางนู้น เอายกเลยบ่นี่ ยกเลย ยกอีก มันเหลืออยู่หน่อยๆ เดี๋ยวเราดันใส่ดอก ไปเลย ไป หมดแล้ว ไปเลย แบ่งทางก่อน เข้ามายาก เบี่ยงไปทางพุ้น โอ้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  สุดพุ่น พุ่นแล้วสุดต่อขี้หินไปพุ่น มันต้องได้ปูไปก่อนเด้ เอา ไปกันไป พอ